สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็น Eco Car ปีใหม่ไมล์น้อยที่หลายคนถามหาและที่สำคัญคันนี้ผ่อนเบามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Nissan Note คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพาชมดูรอบคันและภายในกันนะคะ สำหรับ Nissan Note คันนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า slope แบบนี้นะคะ เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ที่ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าสวยแบบนี้แล้วข้างๆจะเป็นยังไงคันนี้เราจะได้เป็นแม็กแบบนี้นะคะ แม็กยางปีใหม่ไปให้นะคะ อ่า สีแดงรอบคันและกระจกนะคะ จะมีไฟคาดมาให้นะคะสำหรับเป็นไฟเลี้ยวนั่นเอง หมุนมาทางด้านหลังต่อเลยค่ะ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ ความสวยงามก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็สำหรับรุ่น ห้า ประตูเนี่ยยังไงก็ มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะ ถาดรองเนี่ยค่ะ มีมาให้พร้อมแล้วนะคะ รวมทั้งยางอะไหล่นะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงคันนี้ก็พกมาให้แล้วนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังสวยแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ด้านในคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดกับสีครีมนะคะ จะเป็นสไตล์แบบออกแนวสปอร์ตนิดหน่อยนะคะ กระชับกับเอ่อรองรับนะคะ สรีระของผู้นั่งนะคะ คันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ วิทยุนะคะ จอมีมาให้พร้อม แอร์ และคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ออปชั่นต่างๆก็จะครบประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ชมกันเลยนะคะ คันนี้ที่สำคัญคือเราจะได้ปุ่มเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม สำหรับคันนี้นะคะ ปี สิบแปด จดปี สิบเก้า นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นนะคะ อยู่ที่ หกหมื่น เท่านั้นเอง ถ้ามาหารปีแล้วค่ะ ก็เป็นรถที่ใช้งานปกติไม่ได้มีไมล์เยอะอะไรนะคะ ถือว่าเป็นไมล์ที่ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวจะพาชมด้านหลังกันนะคะ ว่าห้องผู้โดยสารเนี่ยจะกว้างไหม สำหรับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลยค่ะ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ห้าประตูที่ กว้างมากเลยนะคะ อันนี้คือพื้นที่เหลือแบบยาวๆ แล้วก็ทั้งตัวเบาะที่สามารถเลื่อนเลื่อนเข้าไปได้สุด แล้วก็หลังคาที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ รุ่น Nissan Note เนี่ยก็เลยจะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมสำหรับคนที่หา Eco Car ราคาไม่แรงนะคะ ทั้งมือหนึ่งมือสองเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าของรถมือสองเนาะราคามันก็จะดีหน่อย ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่า อย่างของเรานะคะ ขายอยู่ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าผ่อนประมาณ หกพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้รถ Eco Car แต่ว่ากว้างขวางนะคะ ใหญ่แล้วก็ใช้เป็นรถครอบครัวได้เนี่ย ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ คือเป็นแฮชแบ็กห้าประตู Nissan Note นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง คันนี้ก็คือนอกจากประหยัดน้ำมันแล้ว ค่างวดเบาสบายแล้วนะคะ คันนี้ยังเป็นปีใหม่ที่สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สอบถามหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ของแบรนด์ nissan ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอรบกวนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ คลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงกันทุกวันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ